เจ้าอยากไปจากข้าหรือยังติสา
ไม่ ข้าจะไม่ไปไหน ข้าจะไม่ยอมห่างไกลจากเจ้านาง
นักรบแห่งศรีพิษยาไร้แรงต้านทาน สมควรเคลื่อนทัพออกจากปุระอมรเวลานี้ พลังแห่งฟ้าดินได้เปิดทางแล้ว เพื่อรับอาทิตย์ทรงกลด อำนาจขององค์กำลังแผ่ไพศาล
ศรีพิษยา ถึงเวลาแล้ว ที่เจ้าจะต้องแหลกละเอียดเป็นผุยผงใต้อุ้งเท้าของข้า
ข้าหาติสาไม่เจอ ข้าไม่รู้จริงๆว่าลูกชายข้าอยู่ที่ใด
แล้วนี่จะต้องให้ทหารทั้งหมดของข้ารอแม่ทัพคนเดียวอีกนานแค่ไหน
ข้าเองก็หาจนทั่วหมดแล้ว
เราไม่เจอท่านแม่ทัพแม้แต่เงา
ยังมีอีกที่หนึ่ง แต่ไม่น่าจะเป็นไปได้ติสาไม่น่าไปที่นั่น
ตำหนักเจ้านางอินยา
พี่ชาย ข้ามาหาพี่ชาย
ใคร พี่ชายเจ้า มาหาพี่ชายคนไหนเหรอ
ปล่อยข้าเข้าไปอุตลา
ไม่ได้ เจ้าอยากออกไปจากตำหนักนี้นะไม่ใช่เหรอ ไปแล้วก็ไปให้พ้นๆ โยนมันออกไป
พี่ชาย พี่ชาย ปล่อยข้า พี่ชาย ออกมาหาน้องน้อยเถอะ พี่ชาย
น้องน้อย
พี่ชาย ออกมาหาน้องน้อยเถอะ พี่ชาย พี่ชาย
ตรงนี้มีแต่เจ้า กับข้า
พี่ชาย พี่ชาย พี่ชายอยู่ในนั้นหรือเปล่า พี่ชาย พี่ชายออกมาหาน้องน้อยเถอะ พี่ชาย
มานี่ ร้องอย่างนั้นนะ
พี่ชายได้ยินเสียงน้องน้อยไหมปล่อยข้าออกมาพี่ชาย พี่ชายออกมาหาน้องน้อยเถอะ
นี่มานี่
พี่ชาย
ปล่อยข้าพี่เจ้าอีกแล้ว
ปล่อยข้าอุตรา พี่ชาย
ติดสาของข้า ไหนเจ้าบอกจะอยู่กับข้าคนเดียว
ข้าจะอยู่กับเจ้านางคนเดียว
มันนี่ เอามันออกไปให้พ้นจากที่นี่ จะเอาไปโยนที่ไหนก็ไป ไปสิ
พี่ชาย พี่ชาย ถ้าพี่ชายอยู่ข้างในก็ออกมาเถอะนะจ๊ะ พี่ชาย
จะให้ข้าไปเอาตัวมันกลับมาที่ห้องท่านหรือไม่
ไม่ต้อง มันต้องกลับมาทวงคนรักของมันคืนอีกแน่ๆถึงตอนนั้น ข้าจะรอเวลาให้มันคลานมากอดแทบเท้าของข้าเอง
ไม่ปล่อยข้า ปล่อยข้าสิ
ไม่จริง พี่ชายไม่ได้อยู่ตำหนักเจ้านางอินยา ถ้าพี่ชายได้ยิน พี่ชายต้องออกมาหาน้องน้อย พี่ชาย
ข้าสั่งไม่ให้ใครเข้ามา
คนนี้ห้ามไม่ได้จริง
หน้าไหนก็ห้ามเข้ามา
ๆ เจ้าปรันมามาตามติดสา
เจ้าปรันมา
เจ้ามัวมาทำอะไรที่นี่ติดสา
ข้ามาหาเจ้านาง
มาหาเรื่องอะไร รู้หรือไม่ทุกคนแทบจะพลิกแผ่นดินหาตัวเจ้า
ข้าเองที่มีเรื่องจะถามติดสา
ท่านน่ะเหรอเจ้านาง มีเรื่องอะไรที่ต้องเรียกหาแม่ทัพของข้า
อย่าคิดว่าท่านห่วงบ้านเมืองแค่คนเดียว ติดสาเป็นแม่ทัพของศรีพิษยา ถ้าเจ้านางจะถามเรื่องกิจการบ้านเมืองกับแม่ทัพ มันผิดกฎข้อไหน
นี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาแสดงความห่วงใยบ้านเมือง เพราะข้าต้องการตัวติดสาไปทำหน้าที่ที่สำคัญกว่ามาให้คำปรึกษากับเจ้านางถึงในตำหนัก ข้าจะออกไปเจรจาศึกกับทัพนรสิงห์
ข้าจะนำทหารไปกับท่าน
มันเป็นหน้าที่ของทหารกล้าอย่างเจ้าติดสา ทหารกล้าที่พร้อมจะสละเลือดเนื้อเพื่อรักษาแผ่นดิน
นรสิงห์จะยกทัพมาตีเมืองเราหรือไม่
มันก็ขึ้นอยู่กับการเจรจาศึกในวันนี้
ติดสา เจ้าจะต้องปลอดภัยกลับมาหาข้า
ท่านแม่ทัพ อย่าให้เจ้าปรันมารออีก
กาหลง เมื่อคืนพี่ชายมาที่นี่หรือเปล่า
ข้าไม่เห็นเจ้านางสั่งให้ทุกคนออกจากตำหนัก
เจ้าพาข้าเข้าไปในตำหนักหน่อยได้ไหม
รีบเข้าไปเถอะมรันมา
ขอบใจมากนะกาหลง
เจ้านางสั่งว่าห้ามใครเข้าไปยุ่งในห้องนอนเด็ดขาด กาหลง มาทำอะไรแถวนี้
ถ้าจะมาตามหาคนรัก ก็ดูให้ทั่วๆสิมาลันมา เจ้าคงอยากมาให้เห็น ว่ามีร่างของติดสากอดข้าอยู่หรือไม่
เจ้านางทำอะไรพี่ชาย
ข้าจะทำอะไรพี่ชายเจ้า เห็นข้าเป็นยักษ์เป็นมารหรือไง พี่ชายเจ้าตัวออกจะใหญ่โต อกผึ่งผายให้ความอบอุ่น เป็นยังไง ข้าซุกซ่อนพี่ชายเจ้าไว้หรือไม่ ถึงได้มาร้องเรียกให้รำคาญหู แต่ถ้าเจ้าอยากจะรู้ความจริง ข้าก็จะเวทนาบอกให้ ได้กลิ่นพี่ชายเจ้าไหม ดมสิ ดม กลิ่นกายติดสา คนรักเจ้า กลิ่นกายติดสามีอยู่ทุกคนทุกแห่งในห้อง โดยเฉพาะ ที่นี่ ตายจริง ติดสารีบร้อน หรือว่าตั้งใจจะมอบแหวนแทนกายให้ข้า เจ้าคงจำได้ แหวนคนรักเจ้า ร้องไห้เถอะมารันมา ร้องให้สาสมกับความเจ็บปวดที่ถูกคนรักหักหลัง ข้าก็ไม่ได้อยากจะแย่งติดสาจากเจ้าหรอกนะ แต่เจ้าก็เห็น ติดสาทำเป็นเกลียดชังข้าต่อหน้าทุกคน แต่ในเวลาส่วนตัวที่สุด ไม่มีเจ้า ไม่มีใคร ติดสากลับเอาอกอุ่นมาให้ข้าพึ่งพิง สรรหาคำหวานมาประโลมใจข้า เจ้าอุตส่าห์ทอดกายให้คนรักถึงเรือน แต่ติดสากลับมาเอนกายพักหาความสำราญที่เตียงของข้า มารันมา ลองใช้สายตากับหัวใจของเจ้าดูเถอะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่
ข้าบอกได้แต่เพียงว่า ติดสาพร่ำกระซิบบอกรักข้า ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ว่าติดสา เป็นของเจ้านางอินยา คนเดียว
อาจเป็นเพียงการเวลา
แกเสียใจอะไรนักหนาเนี่ย อย่าบอกฉันนะ
ต่างไป
ว่าเรื่องไอ้ผู้กองไผ่
ความผูกพันยังโยงใยเรามาเจอ